ก็มันเป็นหัวใจไม่ใช่กระดาษจะทำให้ขาดง่ายๆอย่างไร เมื่อมันไม่ได้ใช้แค่เพียงกรรไกรจะตัดรักจนหมดใจที่มี จบแล้วที่เหลือเยื่อใยเก่าๆ ทั้งที่เศร้าบางครั้งมันก็ยังซึ้งดี ที่จะจำ ก็เพื่อรู้ว่ามันต้องใช้เวลาที่จะรักษาหัวใจของฉัน จะลืมใครสักคนที่เคยมีกัน ที่จำไว้นานและจำได้ดี ได้รับได้รู้เรื่องราวอะไร ทั้งที่นิ่งแต่ใจมันก็สั่นอยู่ทุกที ที่ได้ฟัง ตัดใจเป็นครั้งที่ร้อย แต่มันก็ดูมันน้อยไป ไม่รู้ครั้งที่เท่าไร ถึงทำได้จริงสักที ตัดใจจะลืมความหลัง ก็ยังคิดถึงเรื่องราวที่มันดีๆ เมื่อมันยังมีบางที น้ำตาไหล และยิ้มได้ไปพร้อมๆกัน